สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น map แนวเติมเติมเติมแล้วก็เติมเติมเติมแล้วก็เติมเติมเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะ
โอ
โอ้โห
้
แล้ววันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันนะ
ไม่น่าถามเลยถือไม้แบบนี้แน่นอนมาฟาดหัวพ่อฉลามยังไงเล่าเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยขอตีหน่อยเถอะมันไส้มานานแล้ว
โอ้โห ใจเย็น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 
โอ้ โอ้เอเอเลียนก้าวร้าวเจ้ากบ
เออ เออ เออ
ทุกคนอย่าทำแบบอย่างเอเลี่ยนนะเอาไม้ฟาดหัวพ่อฉลามมาจริงๆต้องเอาฟาดแม่ฉลามด้วย
แหว อะไรของนายเนี่ย
โอ
ล้อเล่นนะล้อเล่น
ยเดี๋ยวเอาไม้จิ้มฟันแทงเลยเจ้ากบ
ช่วงคำถามประจำคลิปถ้าทุกคนกลายเป็นปลาจะเอาชีวิตรอดจากคนตกปลาอย่างไร
คำถามประจำคลิป อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลยห้าร้อยโรสบาท
แล้วก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบเลี่ยนหลามใน Roblox ด้วยนะ โดย map นี้นะพวกนายนะเป็น map แนวตกปลานะเว้ยก็คือแนวเติมเติมเติมแล้วก็เติมนะเห็นเปอร์เซ็นต์ปลาด้านหลังไหมนั่นคือปลาที่เราจะต้องมาหากันในวันนี้
โอ้โห
อ่า
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยเด้
เออมีปลาอะไรบ้างเนี่ย
เออ จะมีเป็นปลาไม่ขยับนะก็คือปลาหยุดนะครับผมนี่หยุดเลยทุกตัวเลย แล้วก็มีเป็นปลาที่หายากสองตัวนี้ ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้า
ว้าวอุ้ยแล้วดูราคาสิโอ้โหอย่างถูกเลย
โอ้โห
เรามาแข่งกันไหมใครจะเจอปลาหายากก่อนกันนะไหม
เฮ้ยเอาดิตะกบ
โอเค
มาโดยการตกปลาคือก็แบบนี้เลยทุกคนโยนไปแบบนี้
เอ๊ะ
โอ้ย
และหลังจากนั้นคือเราก็รอให้ปลากินแล้วกดคลิกมาแค่นี้เองเว้ย
โอ้ยเกมอย่างง่าย
ใช่ง่ายมาก
พวกนายมันสามารถกดค้างเลือกความแรงในการโยนได้ด้วยนะเว้ย
จริงเหรออ๋อชาร์จได้
เนี่ยกดค้างดูดิ
โอ้ยอย่างนี้นี่เอง
โอเคเลยไหนดูซิปลากินตัวอะไรสีม่วงเหมือนเดิมหลังจากนั้นคือต้องมาขายปลากันพวกนายมา
ขายตรงนี้เลยเหรอ
เออเดินมาขายเลยเว้ยกดขายทั้งหมดไปเลยละกันแล้วเราก็ได้เงินมานะทุกคนหลังจากนั้นทำอะไรอัปเกรดว่ะอัปเกรด
อ่าเอามาอัพเลย
จะมีเป็นระยะทางแล้วก็จะขอให้เราอัปเกรดนะทุกคนกดอัปเกรดไปเลยนี่ประมาณนี้วิธีเล่นก็ไม่ยากนะหลังจากนั้นทุกคนคะมันพาเรามาที่ถังนี่ไอ้นี่คือที่เก็บปลาแล้วใช่ไหมเนี่ยตอนนี้เก็บได้แค่สามตัวเท่านั้น
โอ้อย่างน้อยอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อต่อไปเราต้องซื้อสองร้อยห้าสิบสองนะทุกคน
โอ้
เออ
ฉันเพิ่งขายปลาแล้วก็อัปเกรดไม้ไปเมื่อกี้อ่ะโหหมดแล้ว
อ่า
ใช่ตังค์ไม่พอแล้วอ่ะ
ชนะเราต้องมาเล่นโอ้โหดูดิไกลกว่าเยอะเลยอ่ะเฮ้ย
โอ้
ทนไม่ไหวแล้วฉันขอลงไปหาปลาเองเลยละกัน
โอ
โอ้เดี๋ยวมันทำได้ด้วยเหรอ
้
มันมีให้วางแหด้วยวางตาข่ายอ่ะเจ้ากบ
อ่าไหนไหนขอลองดูซิเฮ้ยแบบนี้ก็มีเหรอ
โอ้ยนี่ไงมีจริงด้วยอ่ะ
โอ้โหแล้วคือวางดักปลาใช่ไหมเนี่ยเอาต้องทำไงโอ้นี่ไงเหมือนมีขึ้นมาเก็บได้เลยเหรอเฮ้ย
ดักเยอะๆเลย โอ้ย
เออ
ว้าย
ไม่จะตกปลาแล้วแบบนี้
โอ้ยเก็บแบบนี้ก็ได้
เออว่ะเฮ้ยดีว่ะทุกคนดักปลาแบบนี้เลยแล้วได้เหรียญได้อะไรมาด้วยนะไม่ได้ได้แค่ปลานะเว้ยเอาว่ะแจ๋วว่ะทุกคนแจ๋วมากแจ๋วที่เอาไว้กินกับข้าวเหนียว
นั่นมันแจว
ไหนเอเล่นไหนลองเข้ามาอยู่ในแหหน่อยสิเป็นไงวะลองเข้ามาอยู่หน่อย เราได้ค้นพบปลาสายพันธุ์ใหม่นะทุกคนปลาหินนะครับผม
ไปเรียน
เดี๋ยวก่อนนะพวกนายทำไมฉันถึงมีมีปลาบินตามด้วยอ่ะ
ว้ยสัตว์เลี้ยงเหรอนายได้สัตว์เลี้ยงเหรอ
เฮ้ยไหนได้มาจากไหนอ่ะ
เออนั่นสิ
ไม่รู้อ่ะฉันก็ตกปลาอย่างเดียวนะ
เดี๋ยวเรามาเก็บเงินซื้อนี่ดีกว่าทุกคนครับเป็นด่านต่อไปนะเดี๋ยวผมขอเก็บแป๊บหนึ่งตกอีกรอบหนึ่งก่อน
เออแล้วเกมนี้มีโค้ดไหมอ่ะเจ้ากบ
เฮ้ยเหมือนจะมีเหมือนจะมีฉันเห็นอยู่หน้าเกม
โอ้งั้นเราก็ใส่เลยดีกว่า
เออใส่เลยใส่เลยโค้ดคือจะมีอยู่สองโค้ดนะคือโค้ด welcome แล้วก็โค้ด gems นะเว้ยอ่า
โอ
อ๋อ
้
ใส่ตรงไหนละทีนี้
เออในตั้งค่านะเจ้ากบ
อ๋อตั้งค่าเอาแล้วก็รหัสตรงนี้ทุกคน welcome กับ gem ใส่เลยเปิ๊บ ได้สิบอัญมณีนะ
ได้อย่างน้อยเลย
แล้วก็ gems นะครับผมได้เป็นสิบอัญมณี
พวกนายมันมีตกอัตโนมัติกับขายอัตโนมัติด้วยนะ
ฟรีไหม
โอ้
ฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเจ้ากบ
เฮ้ยกดได้
เฮ้ย เอออย่างนี้ก็ดีดิเราก็ไม่ต้องมาเดินขายดิใช่ไหม
เออขายไปเลยปล่อยขาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนฉันจะได้ปลาเดียวกับฉลามปะเนี่ยที่มันมีสัตว์เลี้ยงเดินตามเนี่ยเออนี่ไงจริงด้วยว่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน
เฮ้ย
เออเดี๋ยวไอ้เล่นนะก็มีนี่เห็นไหม
โอ้โหฉันตกได้ <laughs> โดยที่ไม่รู้ตัวเลย
เฮ้ย มา นี่ไงเดินมาเลยตกตรงนี้อุ้ยหนาวจังเลย แต่จริงก็คือมันก็มีไข่ให้เราได้ซื้อได้โอ้โหแล้วดูไข่เป็นเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่นะเนี่ยไหนลองเปิดดูซิราคาเท่าไหร่อ่ะร้อยเก้าเก้าทุกคนผมลองเปิดฟองหนึ่งดูซิอ่ะเปิดเลย จะได้เป็นฮีโร่อะไรเออเดี๋ยวมันขึ้น spoil เลยเหรอนี่ไง spider fish
สรุปมันจะเป็นปลาหรือเป็นแมงมุมล่ะเนี่ย
เออเป็นปลาแมงมุมนะทุกคนได้มาแล้วนะและด่านต่อไปพวกนายดูสิราคาแสนสอง
โอ้โหยังแพง
เฮ้ยทำไมมันก้าวกระโดดจังเนี่ย
นี่อัพให้มันแบบ balance นะทุกคนโอเคไม่มีเงินแล้วส่วนถังก็อัปเกรดได้แล้วทุกคนกดตรงนี้เลยอ่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาดูตรงร้านหน่อยทุกคนครับมาขอซื้อพวกบัตรผ่านหน่อยจะมีเหรียญคู่ทุกคนแล้วก็โหอันนี้คือใส่สัตว์ได้เก้าตัวเลยเหรอฮะเฮ้ยทัวร์นาเมนต์อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยแข่งตกปลาเหรอเข้าร่วมเปล่า
เออลองกดดูลองกดดูอ๋อนี่ไงแข่งตกปลาจริงด้วยเหรอมีระยะทางบอกนะร้อยหกสิบหก้เมตร
โอ
อ่ะดูโอเคมีบอกด้วยว่าใครอยู่ตรงไหนเล่นไกลสุดเหรอนี่ไงอันดับหนึ่ง
เออรอบนี้ฉันสามร้อยเลยนะเมื่อกี้
โอ้เฮ้
ว้าว
ยเอเลี่ยนโยนยังไงให้ถึงสามร้อยละเนี่ย
เออมันมีแป้นเด้งอ่ะเห็นเปล่าอ่ะ
ไอพวกแป้นอย่างเงี้ยนะมันบูได้เหรอ
ใช่
ไหนวะไม่เห็นบูเลย
เฮ้ย
อ่าฉลาม
เฮ้ย
เฮ้ยห้าร้อยเลยโอ้ยเป็นสีเขียวที่อยู่ใกล้ๆสุดอะโคตรแรงเลย
ไปแล้วนะเห็นเปล่า
อ๋อ
เจ้ากบ
แล้วมันจะไปจบตรงไหนเนี่ย
นั่นสิ
อ๋อนี่นี่นี่มีเวลาบอกอยู่นะอีกสี่สิบวิ
ตรงไหนวะไอเลียน
เออฝั่งซ้ายน่ะซ้ายมือ
โอ้นี่ไงจะพุ่งไกลแล้ว
มันอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่เห็นเปล่าข้างหน้าฉันเนี่ย
อ๋อโอเคยี่สิบวิทุกคนตอนนี้คือผมอันดับหนึ่งอยู่ว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเจ้ากบแซงฉันแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยฉันต้องได้อันดับหนึ่งสิ
เฮ้ยต้องไปของฉันดิ
ไหนลองสีม่วงนี่ มึงไม่โดน
เฮ้ยเวลาจะหมด
โอ้ my god เอ้ยที่หนึ่งว่ะ
เวลา
อุ้ยแล้วได้สิบอัญมณีมาประมาณนี้ทุกคนครับทัวร์นาเมนต์ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก
เออแค่มาแข่งตกปลาเฉยๆไม่เห็นมีอะไรเลย
เอออะไรทุกคนเดี๋ยวนะอันนี้นักวิทยาศาสตร์นี่คือเพิ่มความเร็วโดยการใช้ gem ไว้พวกนาย
โอ
อ่า
้
ไม่น่าสนใจเลยสักนิดหนึ่ง
เออแค่เดินเร็วเอง
เอ้ยแต่ฉันสนใจนะฉันกดไปแล้ว
อ้าว
ขอดูร้านค้ารอบนึงทุกคนครับร้านมีอะไรอีกบ้างอ่ะโชคปลานี่คือถ้าเกิดว่าเราเติมเราจะโชคดีในการหาปลาใช่ไหมอ่ะงั้นผมเติมเหรียญคูณสองแล้วก็โชคปลาแค่สองอย่างพอแล้วกันนะไม่อยากเปลืองเงินเยอะอ่ะกดตรงนี้เลยเหรียญคู่อีกอันนึงก็เป็นโชคปลานะทุกคนสี่ร้อยเก้าสิบเก้าถือว่าแพงใช้ได้เลยอ่ะกดมาเลยแล้วหลังจากนั้นทุกคนครับเรามา auto เลยแล้วมาดูซิว่าจะได้ปลาอะไรบ้างลองดูซิ อ่า ตัวอะไรตัวแรกที่เราจะได้มาจากการเติม โอ้ได้กุ้งนี่คือกุ้งเลยนะ มันกุ้งตรงไหนเนี่ยเจอโอ้ยปลาแบนหลุมดำ ปลาแบนบลูเบอร์รี่ ตกมาเยอะเลยครับผมพวกนายมีเงินตอนนี้เท่าไหร่กันแล้ว
ฉันมีอยู่หกหมื่นน่ะ
เออฉันมีห้าหมื่นเจ็ดอ่ะ
โอ้ฉันไม่เก้าหมื่นแล้วแสดงว่ามันก็เก็บเงินง่ายอยู่นะเนี่ย
ใช่ขนาดไม่เติมไม่เนี่ยยังไล่ๆกันเลย
ตกปลาทีเดียวได้เป็นหมื่นเลยอ่ะ
ใช่เป็นแบบที่อู้ฟู่มากทุกคนเลือกกันเอ้ยปลาอะไรปลาโลกเอ้ยเดี๋ยวหายากมั้ยเนี่ยปลาโลกเนี่ย
เออ
ปลาโลก
เออเป็นยังไงวะเนี่ย
<laughs> ชื่อนี้เลยอ่ะ
เออปลาโลกอะโลกที่แปลว่า earth อะ ปลดล็อกไปเลยจะไปเกาะพวกนายแหละนะ
เฮ้ยนายรีบไปเกิน
เอ้ยฉันได้ปลาวาฬแดงด้วยอ่ะ
เออ ว้าวกดซื้อไปเรื่อยๆเลยทุกคนซื้อถัดไปไปเรื่อยๆ
โว้ว
จนกว่าจะไม่มีเงิน โอเคไม่มีเงินแล้ว
ไอ้พวกนายมันมีพวกอีเวนต์กับของขวัญทางด้านขวาให้กดให้กดรับด้วยนะ
โอเคให้กบคืออะไร
ให้กบคืออะไรเนี่ย เฮ้ยได้สัตว์เลี้ยงฟรี
นี่ โอ้ยคุณค้นพบลาวาฉลาดว่ะ
เอ้ยลาวาฉลาด
ตัวอะไร
เป็นตัวที่หาง่ายที่สุดในไข่นี้ไงนี่ครับเกณฑ์ระยะทางแต่ขอให้มัน balance กันเลยเดี๋ยวผมตกมาเรื่อยๆเลยทุกคนครับนี่ดึงมา นี่ตกมาเรื่อยทุกคนครับหลายๆตัวมีเงินหกแสนด่านต่อไปเท่าไหร่ดูให้หน่อยสิ
ด่านต่อไปก็คือเจ็ดแสน
โอ้ยฉันมีแล้วดิ
โอ้
นายมีแล้วจริงเออ
เออนี่ไงมีแปดแสนแล้วทุกคนเดี๋ยวไปด่านต่อไปเลย
เฮ้ยฉลามเรายังไม่ถึงเลย
<laughs>
เร็วเข้า
ไอ้เจ้ากบอย่าเพิ่งไปอัพถังก่อน
เดี๋ยวตรงนี้ก็มีถังเหมือนกัน อ๋อทุกคนเมื่อกี้คือฉันอัพถังเว้ยแต่ฉันไม่ได้กดใช้ถัง
เอ
อ้า
เอ
า
ว
อเพิ่งมารู้เมื่อกี้แหละ
ฉันไปก่อนนะฉลาม
ว้าย
<laughs> มาแล้ว
ในโลกนี้นะเองนะเราจะตกปลาลาวากันนะเว้ย
ว้าวเป็นไงเนี่ยปลาลาวา
เออไหนลองตกดูซิวุ้งโยนไปเลย
มีแต่ปลาไม่ไหม้
เว้ยทำไมของฉันเป็นปลาปกติ
มันคือมุกอะไรจะขอบ
อ๋อคือมุกเหรอ ถ้าเกิดว่าเราตกในปลาลาวาใช่ไหมแสดงว่าเราก็ไม่ต้องเอาปลาไปย่างหรืออะไรเลยดิมันสุกแล้วใช่ไหม
เออลงไปหว่านแหในลาวาดีไหมเจ้ากบ
เฮ้ยลองดูก็ดีนะ
<laughs> นี่ไงหว่านแห
อ่า อุ้ยได้เป็นปลาเท่ามาทุกคนเดี๋ยวเรามาทำการหว่านแหดูจะได้อะไรจากการที่หว่านแหในตรงลาวานะเก็บมา ก็ได้เงินได้อะไรนะทุกคนประมาณนี้ เหมือนเขาจะมีเขียนว่าให้เรา combine fish เหรอโอ้ยเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเราเอาปลาแปดตัวมารวมกัน มันจะเป็นสัตว์เลี้ยงให้กับเราเหรอเนี่ย นี่ซื้อรัวๆซื้อรัวๆเบ็ดตกปลานี่คือยังเป็นกากๆอยู่เลยมาด่าได้อย่างไกลอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
อ่ะ
ส่วนฉันขอซื้อ skin เบ็ดตกปลาก่อนขอเท่ที่สุดเลยนะเว้ย
โอ
เออ
้
มันมีให้ซื้อ skin ด้วยนะทุกคนครับ แต่พวกเรายังไม่ได้ซื้อเลย นี่
อืม ฉันซื้อเลย skin นี้ โอ้ skin สีดำอ่ะมันไม่บอกว่าสีอะไรซื้อมาเป็นสีขาวเลย
ผมจะลองตกปลามาไว้ก่อน พอมันเต็มกระเป๋าใช่ไหม ผมก็จะลองมา combine ดูนะทุกคน อ๋อ นี่ไงรวมได้นะ แต่ว่าต้องใช้สิบตัวละด่านนี้ อ๋อ แต่ละด่านมันจะไม่เหมือนกันด้วยนะที่ใช้ปลาเนี่ย รอบเดียวก็น่าจะพอแล้วมั้ง นี่ไงมีขึ้นแล้ว แล้วเราก็มาตรงขายเลยตรงนี้ แล้วก็นี่ไง กดรวมได้ อ๋อ แล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงของเราเว้ย
โอ
โอ้โห
โอ้เค นี่คือวิธีการมีสัตว์เลี้ยงของแบบนี้
แล้วมันดีไหมอ่ะเจ้ากบสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ rate สองร้อยสิบแปดของฉันนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำการซื้อ skin หน่อยละกันกี่บาทนี่ทุกคน ผมมีห้าแสนมันได้อันนี้นะซื้อเลย ว้าวอุ้ยเหมาะกับฉันมากสีเขียว โอ้โหยว่าพวกนายเราลืมไปหรือเปล่า มันมีการเกิดใหม่ด้วยนะเว้ย
มี rebirth ด้วยเหรอ
เออ ก็คือเราต้องเสียเหรียญเสียที่อัปเกรดเสียถังเสียพื้นที่เหรอ
ถ้างั้นฉันขอไม่ rebirth ดีกว่า
เออฉันเก็บไว้ดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
แต่สิ่งที่เราจะได้รับหลังจากเรา rebirth คือจะเป็นสัตว์เลี้ยง โอ พี บวกห้าสิบอัญมณีแล้วก็ได้เกิดใหม่หนึ่งรอบนะครับผมประมาณนี้
เออฉันว่าไม่คุ้มเลยไม่คุ้ม
เออจริง โอ้ไปด่านใหม่ได้แล้วโอ้โหไปได้รัวๆเลยว่ะ นี่ พวกนายฉันเริ่มเบื่อเกมนี้แล้วมา
<laughs> นายเบื่อแล้วอ่ะ
เออมันซ้ำมากเลยไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เอาจริงๆมันก็ใช่นะมันตกปลาเพื่ออัปเกรดปลาที่เรามีอ่ะ
เรามาแข่งกันไหมว่าใครหาปลาได้หลากหลายที่สุดด้วยการดูตรงคอลเลกชันด้านซ้ายเห็นไหมพวกนายมีกี่ตัว
อ่าฉันมีอยู่สามสิบแปดตัว
เออฉันมีสี่สิบสามตัว
เฮ้ยเล่นเยอะกว่าฉันเหรอ
เฮ้ยฉันเยอะสุดอ่ะ
เออเนี่ย
เอ้ ย
พวกผมได้คุยกันแล้วนะทุกคนครับก็คือจะเลิกเล่นแล้วนะ <laughs>
<laughs>
พอดีว่าเกมนี้ทุกคนครับมาเป็นแนวตกปลาคือตกเฉยๆแล้วก็มันก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะไม่มีอะไรที่จะเล่นให้ดูแล้วว่ะ
ใช
เอ่อ
โอ้แล้วตกปลานี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกผมที่แบบว่าถนัดเลยอ่ะ
เออโอ้นี่ขนาดไม่ถนัดฉันตกได้ร้อยล้านแล้วเนี่ย
<laughs> ว้ายนายรวยยังอ่ะ
ถ้าอาชีพตกปลาทำเงินได้ขนาดนี้ฉันไม่ทำ YouTube แล้วไปตกปลาดีกว่า
จริง
เออ
เอาเป็นว่าทุกคนครับเราจบแบบก่อยๆแบบนี้แล้วกันนะเพราะว่าเล่นไปเรื่อยๆก็ไม่รู้จะให้ทุกคนดูอะไรแล้วว่ะมันจะน่าเบื่อเกินไปนะเอาเป็นว่านะเดี๋ยวฉันจะเอาเงินร้อยล้านฉันมาซื้อด่านต่อไปเรื่อยๆดูซิว่าจะซื้อถึงด่านไหน
เออนายปล่อยไปถึงด่านสุดท้ายไปเลยเจ้ากบ
เออลองดูก่อนนี่ยี่สิบห้าเองเอาซื้อไปเรื่อยๆเอาต่อไปสี่สามก็ยังพออยู่เจอและอันต่อไปไอ้เนี่ยสุดท้ายเลยปะเนี่ยเออแน่สุดท้ายนะ
โอ้โห
โอ้ยอันสุดท้ายคือเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะทุกคนถือว่าเก็บเงินไม่ยากนะเอาจริง
auto ก็ฟรีเก็บเงินก็สบาย
ใช่
เออ
แล้วเมื่อไหร่เราจะไปกันล่ะเนี่ย
โอเคไปเลยแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย